ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ พบกับบายแอต Tikmak เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะพามาดูผักสวนครัวรั้วกินได้กันนะครับ พื้นที่เล็ก แคบชัด วันนี้เรามีพืชกี่ชนิดกันบ้าง เดี๋ยวเราจะพามาเยี่ยมชมกันเลยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ พระเอกของเรา นี่ครับ กะเพราครับกะเพรานี่ครับ กะเพรานี่ ปลูกครั้งเดียวนะครับ กินชั่วโคตรนะครับปลูกครั้งเดียวกินชั่วโคตรก็ปลูกต้นเดียวนี่นะครับ เดี๋ยว เวลา เอ่อกะเพรา ออกดอกมา ผลแก่เขาก็จะร่วงนะครับเนี่ยครับเอาร่วงร่วงเสร็จเขาก็จะตกที่พื้นเขาก็กระจายไปเรื่อย นะครับก็ทำไมถึงบอกว่าปลูกกะเพรา ครั้งเดียวกินได้ชั่วโคตรนะครับนะครับ นี่ครับพื้นที่แคบอ่ะพื้นที่เล็กๆนะครับ อันนี้เป็น ด้านหลัง โรงงานนะครับ อ่านี่ครับ อ่ากะเพราหนึ่งละสองนี่เจออันนี้แล้วครับ มะเขือพวงครับมะเขือพวงมะเขือพวงนี่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ปลูกเองนะครับไม่ได้ปลูกแบบตั้งใจนะครับ เพราะว่า นก นะครับนกเขากินมาจากไหนก็ไม่รู้ก็มาล่วงก็ขึ้นเองนะครับนะครับ เพียงแค่เรา ไม่ฉีดหญ้าทำลายดินนะครับนะครับเอาไม่ฉีดหญ้าทำลายดินนะฮะ กะเพราเนี่ย ดูนะครับ เราปลูกครั้งเดียวทำไมถึงว่ากินโชโคตรนะครับ เพราะว่าเม็ดเข้าไปกระจายลมพัดไปตรงไหนเขาก็เกิดเองนะครับนะครับ สองสามนะครับ อันนี้สามครับมะละกอครับ นะครับ นกบ้างนะครับนะครับนะครับ ก็ได้ยังไงเนี่ยนกกินมาตกตรงไหนก็เกิดตรงนั้นแหละครับนะครับครับ เนี่ย รุ่นพี่เขา นะครับสองสามต้นก็พอได้กิน อันนี้รุ่นใหม่ก็กำลังจะเกิดมา ก็ไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับ มันก็เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ อันนี้มะละกอพันเตี้ย เอ้ย ใช่ไหมโมเมนเด้บอกกอโมเมนพันเตี้ยเด้ นะหรือเตี้ยจริงๆอ้าวโห เป็นไงครับ ไม่ใช่มะละกอพันเตี้ยนะครับ นะครับ อ่าเป็นพฤติกรรมของมะละกอนะครับมันก็เอียงนะครับ ครับมะละกอเอียงเห็นนะครับ สังเกต มะละกอเอียงขึ้นไป แล้วเขาก็จะเริ่ม ติดยาเขาแตกนะครับ เห็นนะครับ นี่ครับเขาแตกออกมา แล้วก็มันก็จะได้พันเตี้ยโดยอัตโนมัตินะครับ สามและสี่มะขามนะครับมะขามเห็นไหมครับ อยู่ด้วยกันชิดกันไปเลยมะขามมะกอ ห้านะครับ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้เนี่ยครับ ขาดไม่ได้เลยบ้านไหน ต้มปลาต้มตะไคร้ก็ต้องมีนะครับนี่ครับ หกชยาแล้วนะครับหกชยานะครับ นี่ครับชายาโอ้โหผงชูรสเรานะครับ กินอร่อยนะครับคะน้าเม็กซิกันเม็กซิโกนะครับ เจ็ดแน่นางรักครับเห็นนะครับนะครับ นางรัก นะครับนางรักเสร็จแล้ว นี่ครับ ผักชีไปเรื่อยแปดนะครับแป๊บเดียวนะครับชีไปเรื่อยนี่ขิงนะครับเก้านะครับ ขิงนะครับ เอานี่อะไรครับ เผือกครับเผือก สิบนะครับเผือกแล้วครับ สิบเอ็ด ชะพูครับชะพูนะครับพื้นที่แคบๆนะครับ สิบสองไอหูเสือนะครับหูเสือนะครับ สิบสามนี่ละมุดอินเดียนะครับ สามนะครับ นี่ก็เห็นนะครับรุ่นพี่เขาก็คือ เอ่อ มะเขือพวงนะครับสิบสามแล้วก็เห็นนิดเดียวนะครับพื้นที่ไม่ได้เยอะครับสิบสี่นะครับกระชายนะครับ นะครับกระชายนะครับกระชายนี่ครับสิบสี่กระชายนะครับ นะครับปนกันอยู่อย่างเงี้ยสิบห้ากระเจี๊ยบนะครับนู่นนะครับต้นกระเจี๊ยบอยู่ตรงนู้นนะครับ ห้าแล้วครับกระเจี๊ยบนะครับ อันนี้หน่อยครับสิบห้าแล้ว สิบหกนี่ครับ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยอ้าวลืมชื่อนะครับนะครับ สิบหกแล้ว มะกอกอะไรนะครับ มะกอกอินเดียแล้วแต่เรียกชื่อกันนะครับแล้วแต่หลายอย่างนะครับสิบหกแล้ว นะครับ สิบเจ็ด นะครับยานางนะครับ ยานางครับโอ้โหแกงหน่อไม้นี่ดีจังนักเลยนะครับ สิบแปดนะครับมันลุมนะครับอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับมันลุมนะกินยอดกินลูกได้หมดครับอร่อยเป็นยาสมุนไพรดีครับ สิบเก้านะครับอยู่ข้างในนะครับกระชายแล้วครับนี่เห็นพื้นที่แค่ว่าอันนี้ปนก็ด้วยกันครับ ยี่สิบ ให้ทายนะครับว่าอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะเฉลยเลยก็แล้วกัน เอ่อ อ้าวเฉลยเลยเลยลืมเลยครับ ถั่วพูนะครับถั่วพูนะครับถั่วพูนะครับ ยี่สิบเอ็ด ต้นที่ขึ้นนี่ก็คือมะเฟืองครับ นี่ครับยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ที่เราเห็นยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสองลำไยนะครับนี่ครับอยู่ด้วยกันครับปนกันอยู่ตรงนี้ลำไยนะครับ นี่ครับเพียบไปหมดนะครับ พื้นที่เล็กๆนะครับ มีอะไรไม่มีอีกโอ้โหขาดไม่ได้ครับยี่สิบสามมะกรูดนะครับนี่มะกรูดนะครับขาดไม่ได้ครับต้มยำน้ำแกงครับ ให้ไม่ได้อีกตัวนึงครับ ยี่สิบสี่เออยี่สิบสามและยี่สิบสี่นะครับพริกขี้หนูสวนนะครับนี่ครับนี่ครับ มีภาชนะอะไรก็ใส่ไปครับ อ่า นี่ครับห้าแล้วนะยี่สิบสี่แล้วนะห้าแล้วนะ โอ้ยยี่สิบหกผักบุ้งจีนนี่ครับ ยี่สิบเจ็ดโอ้โหตัวนี้นะครับ ผักผักแพ้วเนี่ยครับกลิ่นผักแพ้วนะครับแต่เป็นอีกชนิดหรือเปล่าครับกลิ่นเขาหอมผิดปกตินะครับ อ่ะไม่แน่ใจนะครับอันนี้ใครรู้ก็ช่วยช่วยบอกกันหน่อยนะครับ ยี่ห้ายี่หกแล้ว ยี่สิบเจ็ดกันเลย ยี่สิบเจ็ดกันเลยนะครับ ผักขยงนะครับ เจ็ด ยี่สิบแปดนะครับผักกาดกันเลย นะครับ ยี่สิบเก้าโหระพานะครับโอ้โหนิดเล็กๆเนี่ยนะครับนะครับ สามสิบนะครับ ต้นหอมนะครับ สามสิบแล้วนะครับ นี่ไงยานางกระเพาะไว้นะเห็นไหมกะเพราครับสามสิบชนิดเข้าไปแล้ว ที่เห็นเห็นนี่สามสิบชนิดเอายังไม่จบนะครับเดี๋ยวไปอีกนะครับไปอีกไปอีก นี่ครับไปอีกไปอีกไปอีกอีก สามสิบแล้วนี่มะกอกนะครับมะกอกมะกอกโอ้โหนั่นถั่วตำครับกำลังได้ยอดและพันกันดีจังเลย สามสิบเอ็ดเข้าไปแล้วครับ อันนี้เป็นถั่วที่แบบว่า เป็นถั่วที่แบบว่าตำนะครับที่มันมีสีแดงสีอะไรก็เรียกว่าถั่วอะไรผมไม่รู้นะครับที่เราใส่เข้าหลามเราใส่นะครับ ครับโอเคก็ใช้ได้นะครับใช้ได้โอ้โหนี่ครับกำลังขึ้นครับมาปิงครับสามสิบสองครับมาปิงครับมาปิงครับ นี่ครับ สามสิบสามนะครับ มะนาวครับมะนาว สามสิบสี่ครับ ตะเภาควายนะครับโอ้โหเห็นไหมครับ นี่แก พื้นที่ไม่ใหญ่นะครับ สามสิบสี่ชนิดเข้าไปแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวมีอะไรที่แปลกสามสิบห้ากล้วยครับมีกล้วยโอ้โหขาดไม่ได้แกงหน่อไม้ก็ชะอมสามสิบหก สามสิบหกนะครับชะอมนะครับเนี่ยเห็นไหมใต้นี่เขาอยู่ด้วยกันได้นะผักชีไปเรื่อยนะครับ จัดสรรได้ลงตัวมากนะครับ สามสิบห้าสามสิบหกแล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยวมาดูอีก มีอะไรที่ที่มันมีแปลกกว่าเราอีกครับนี่ครับโอ้โหผักปังผักปัง ผักปัง สามสิบหกเสร็จแล้วก็นี่ว่านอะไรก็ไม่รู้นะครับ มีหัวนะครับ สามสิบเจ็ดแล้วครับสามสิบแปดน่าจะเป็นฟักนะครับเพราะว่าขึ้นไปตรงนู้นผมคิดว่าเป็นฟักนะครับนี่ครับนี่พื้นที่กั้นไหม สามสิบเก้าบุ้งนะครับโอ้โหแกจัดสรรได้ลงตัวพื้นที่แคบๆนะครับผมมองดูแล้ว กว้างประมาณสัก สี่เมตรนะครับ กว้างสี่เมตรยาวชัก สิบเมตรนะครับพื้นที่นะครับเขาจัดสรรได้สวยงามมากนะครับ เป็นพื้นที่ว่างข้างโรงงานนะครับนะครับ นะครับ นะครับ แกจัดสรรได้อย่างเป็นประโยชน์มากนะครับมีอะไรแกที่เหลือทิ้งหรือว่าไม่ใช่แกก็ใส่อู้สามสิบเจ็ดผักชีครับนี่ก็มีครับสามสิบเจ็ดแล้วครับผักชีครับโอ้โห จะทำอะไรได้กินหมดนะครับที่นี่ แค่นี้สุดยอดจริงๆนะครับนี่ครับ กะเพราที่ทำไมถึงบอกว่ากะเพราเจ็ดชั่วโคตรนะครับเพราะว่าปลูกตรงไหนมันก็ขึ้นนะครับ มันปลูกครั้งเดียวนะครับมันร่วงตรงไหนมันก็ขึ้นตรงนั้นนะครับความชื้นมานะครับไม่ต้องกลัวครับกะเพราพวก นี่ กะเพราแดงก็มีนะครับนี่กะเพราแดงนะครับใครไม่เคยเห็นกะเพราแดงต้องมีรักษานะครับเป็นยานะครับอันนี้ก็เป็น ผักชนิดหนึ่งนะครับผมไม่เรียกผมไม่แน่ใจใครใครรู้ก็คอมเมนต์ ช่วยช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับกินได้อร่อยครับนี่ก็กินได้ครับเนี่ยครับนี่ครับ นะครับขึ้นง่ายครับจิ้มจิ้มไปขึ้นเลย ทำไปทำมานี่เกือบสี่สิบชนิดครับ เกือบสี่สิบชนิดนะครับ ที่อยู่พื้นที่ตรงนี้ นะครับ โอ้โหเก่ง ยอมครับยอมครับสุดยอดถึงการ ปลูกครับ นี่ครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ ครับครับต้องขอขอบคุณครับพื้นที่แคบๆเล็กแคบชัดทำให้เราเห็นนะครับว่า ไม่ใช่ต้องมีพื้นที่เยอะนะครับมีพื้นที่นิดเดียวก็สามารถกินได้ปลูกได้นะครับเนี่ยครับนี่ครับ เล็กแคบชัดจริง ๆ ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามและรับชม ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ขอบคุณครับ